สมเด็จพระบรมราชินีนาถ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตณที่นี้ เพื่อเนื้อวิญญาณ ของบรรพบุรุษไทย ทรงโปรดรับรู้ ว่าพวกเรา ที่มาในวันนี้ มาชุมนุม โดยสันติ อหิงสา ปราศจากอาวุธ เพื่อแก้ไขปัญหา ของประเทศชาติ ขอให้ท่านทั้งหลาย สิ่งสถิตอยู่ที่ใด จงปกป้องคุ้มครองพวกเรา ดลจิตดลใจ ให้ผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้อง เปิดประตูให้พวกเรา แต่ถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใด ล่วงเกิน ด้วยกาย วาจาใจ ก็ขออโหสิให้ด้วย สิ่งเหล่านี้ ขอให้บรรพบุรุษ จงรับรู้ ว่าเรากำลังจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความดี ขอให้ได้รับชัยชนะ ชัย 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 พี่น้องที่รักครับ เราขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ถ้าผู้ที่เป็นมนุษย์นับถือศาสนาพุทธถ้ายังไม่เข้าใจไม่มีจิตวิญญาณบรรพบุรุษไทยจะต้องไปหักคอพวกท่านอย่างแน่นอน นี่เป็นประชาธิปไตยที่น่าสรรเสริญ ผมอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่แหละคุณงามความดี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ท่านมีความแสดงความคิดเห็นหรือจุดยืนอย่างไร ท่านจะให้ใครเข้าไปหรือไม่ให้เข้าไปขอให้ท่านออกมาแสดงจุดยืนให้ชัดเพื่อที่พวกเราจะได้รับทราบ ผมขอตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือท่านจะมาเจรจาเองพวก